เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวมทั้ง เอฟ ซี นะครับ หลายท่านเข้ามาพูดมาคุยส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็ได้มีการซื้อขายกันบ้าง เหรียญที่ซื้อบางครั้งก็นำมารีวิวให้ชมบ้าง หรือว่าบางทีก็ปฏิเสธกันไปบ้าง แต่ว่าหลักๆแล้วก็อยากให้ทำความเข้าใจกันนะครับ เพราะว่าบางเหรียญเป็นเหรียญที่ครูโด่งไม่ได้มีการประกาศรับซื้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งเหรียญที่ชำรุดจากการใช้งาน เข้ามาเสนอขายครูโด่งก็ปฏิเสธไปก็อยากให้ทำความเข้าใจเนาะ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า สามเหรียญสามพศนี้นะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้ใครมีรวยไม่รู้ตัว ทั้งสามเหรียญสามพศนะครับ ดูเพียงแค่พศเท่านั้น ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้ามาดูเลยนะครับ ครูโด่งบอกได้เลยเหรียญแบบนี้มีการค้นพบค้นเจอนะครับ แล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในมือของนักสะสมรุ่นใหญ่กันหลายเหรียญแล้ว ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เข้ามาดูเลยสำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับ ก็คือเหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาทที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญห้าบาท เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ เหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ใครมีเหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ นี่ครับผมด้านหลังเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พศเดียวนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไม่เกี่ยวกับพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันที่ครูโด่งเห็นที่ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อนะครับ สูงถึงตั้งแต่ ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสน บาทขึ้นไปนี่ ถ้าสวยๆนี่อาจจะถึง หนึ่งล้านบาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พศเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่สองไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ เหรียญที่สองที่ครูโด่งจะมาพูดถึงเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกเช่นเดียวกัน เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้นะครับที่อยู่ในมือของครูโด่งเป็นปี สองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อย นะครับ ราคาเล่นกันก็ร้อยบาท หลักร้อยบาทเท่านั้นเอง แต่ปีที่เล่นกันนะครับ เกือบหลักล้านเนี่ย ก็คือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ พศเดียวนะครับ ที่เล่นกันเนี่ย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เน้นย้ำ ปี สองพันห้าร้อย นี่หลักร้อย ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นี่ หลักล้านบาทนะครับ ในหนังสือก็ประเมินเอาไว้อยู่ หกแสน บาท นี่คือเหรียญที่สอง ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ ไปต่อเลย อีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้ครูโด่งเคยทำคลิปออกมาอยู่ประมาณสักสองคลิปนะครับ สองคลิป สามคลิปเกี่ยวกัน แล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราคา เหรียญนี้จะเป็นเหรียญห้าบาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกเช่นเดียวกัน เหรียญนี้จะเป็นเหรียญครุฑเฉียง ครุฑนี้มีหลายครุฑนะครับ ครุฑตรง ครุฑเฉียง แล้วก็ครุฑเฉียงก็มี สอง สาม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่เหรียญที่มีราคาสูงนะครับ คือเหรียญพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พศเดียวนะครับ ที่เล่นกันหลักแสนหลักล้านน่ะ สามเหรียญสามพศนี้ พูดง่ายคือใครมีรวยไม่รู้ตัว เน้นย้ำอีกทีนึงนะครับ เหรียญห้าบาท เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ต้องเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พศเดียวเท่านั้น เหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินต้องเป็นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหรียญที่สามนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สามเหรียญสามพศนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นเหรียญทดลอง เป็นเหรียญทดลองบล็อกนะครับ แต่มีการหลุดลอดออกมา เพราะฉะนั้น สามเหรียญสามพศนี้ กลับไปบ้านเช็คดูนะครับ ถ้าใครมีรวยไม่รู้ตัว อย่างขี้หมูขี้หมานี่หลักแสนนี่ได้แน่นอน ชีวิตเปลี่ยน คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.